สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับพ่อเยี่ยมแฟนเพจบ่ต้องมีหยังมากมาย มื้อนี้พ่อเยี่ยมก็กินข้าวกับ เดี๋ยวเอาอีกเมืองครับ นี่กับตัวนี้ มื้อนี้กับข้าวแบบง่ายๆเนาะ เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นพากินจังซี่ตั้งแต่พ่อเยี่ยมน้อยๆ บานขึ้นนี่เลยอยากกินแบบ คือเก่านะครับเนาะ กินข้าวกับแตงโมพี่น้อง มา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  คงฮู้ดีเนาะ ผู้เฒ่าบ้านเฮาฮู้ดีอยู่ดอกว่ากินข้าวกับแตงโมแบบใดนี่ นี่ครับนี่ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง สู่ผู้สู่คน ว่าทางไกลทางไกล บ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศ มากินข้าวกับบักแตงโม แตงโมหวานๆ ซื้อมาแต่นำสวนเพิ่นนะครับ หน่วย ซื้อมาหน่วยหนึ่ง นี่ครับ มา มากินข้าวนำกันครับ กินข้าวกับแตงโมนี่แหละ ครับ แตงโมหวาน กินกับข้าวมะลิเฮา ผู้เฒ่าเพิ่นบางคนเพิ่นก็กินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง แล้วพ่อเยี่ยมกินข้าวกับมะลิ โอ้ย กินข้าวแตงโมกับข้าวเจ้า คือข้าวมะลิบ้านเฮาล่ะครับผม มาครับ มามามา ลูกคนน้อยก็บ่อยู่ จักไปไสบุกับบักหนาใหญ่กองเพี้ยนพี่น้องเอ้ย โจมหาตลอด คนใหญ่ก็จับกล้องให้พ่อเยี่ยมด้วยนะครับ ว่ากับผ้าเฮ็ด คลิปเฮ็ดหยังก็บ่อยู่จักคน ครับพี่น้อง มันมีหยังมากมาย กินข้าวแตงโมมันแซ่บ เออ สุภาพไปใส่กันมา
ไปตลาด
ไปใส่มา
เขาไปตลาดมา
รอถ่ายคลิปผมบ่อยากมาถ่ายเนาะ
ผักมานี่แม่
น้อยๆก็พ้องกันเนี่ย ไปก็บ่ยอมบอกแม่บอกพ่อ
เอา ก็ไป
ไปกับข่อยบ่ต้องห่วง
ก็เลยบ่ได้บอก
บ่ต้องห่วงยังไง เขารอถ่ายคลิปอยู่นี่เนี่ย
โอ้ย
ไปซื้อผักมาถ่ายคลิป
ไปซื้อผักมาถ่ายคลิปได้นี่
มาถ่ายคลิปก็บ่เห็นบอกพ่อถ่ายน่ะ โอ้ย พวกสูนี่ตลอดเลย
มีเบิด
มีแต่แนวเว้า มีแต่แนวว่า
โอ้ย เว้าเจ้าของอะ มีแต่แนวเว้า มีแต่แนวว่า
น้อยๆนั่นก็พ้องกันนี่ ใครตลอดว่าบอกว่าโมส่วนไปตลอด จักไปเฮ็ดหยัง
ไปกับข่อยเจ้าบ่ต้องห่วงดอก ข่อยดูแลดีอยู่แล้ว
กูบ่อยากไปกับมึง กูบ่ไว้ใจมึง
แล้วข่อยเป็นหยังเจ้าถึงจะบ่
ขี่รถขี่ลาน่ะมึงขี่แฮง มึงเข้าใจบ่
เขาขี่แบบชิว
ขี่ชิวๆ
มึงบ่ต้องมาชิวๆดอก
ขี่เบิ่งบรรยากาศไปสองคน
เอ้ย พ่อแม่มีกับข้าวบ่กับน้ำบ่ก็บ่อยากเฮ็ด
โอ้ย
ไปไปไปหาเตรียมของถ่ายคลิป
แม่นจมดี
มันเป็นหยังล่ะพ่อ
แล้วเอามาวางไว้เฮ็ดหยังนี่ ไม้อันยาวๆนี่
ก็วางได้คลิปแหม
คือบ่เอาแนวอื่นมาทอง
โอ้ยพ่อเอ้ย มันเป็นหยังบ่นี่
มันก็เป็นหยังจานเขากูความอ่ะ
มันกินได้อยู่น่ะ มันตกดิน
มันกินได้อยู่นั่น ขอโทษหลายๆครับ ไปก่อน ถ่ายคลิป
โอ้ย บักหนาไงกวางเพ่นเอ้ย บักน้ำบ่อาบ ไอ้น้อยก็มัก มักขวางยังสี่รถสูมักแบบนี้บ่ มึงมักแบบนี้บ่ เฮ็ดหยังกูบ่ได้สนใจกูจักบาทเลยว่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะมีลูกเขยแบบบ่คือก็อย่าเอาเด้อพี่น้อง ให้ลูกเจ้าของเป็นโสดดีกว่า โอ้ย บักหนาไงกองเพชรเอ้ยบักน้ำบ่อาบบัก สกปรก ใส่ละซ่อนกูวัน โอ้ยกูน้องโหแห้งกะว่า หนาไงกองเพชร เศร้าเศร้าเศร้าแบบนี้กูบ่เอาแล้ว มึงจะมาเฮียนกูนะทีหลังน่ะ เอ้ย กินของแซ่บๆกูบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย นี่ครับกินของแตงโมแต่มาเตะความเรา เฮ้ย หนาไงเอ้ย